โอเคครับวันนี้ก็ หนาวกันไปนะครับก็เรียกว่าเปิดตัวกันที่โลกน้ำแข็งล้านปีกันเลยนะครับวันนี้เราจะมาเปิดกลุ่มมังกรกันนะครับว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับกับ Dragon Slayer นะครับที่มาเปิดในประเทศไทยในครั้งนี้นะครับ อ่ะแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของ Dragon Slayer นะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีต่างประเทศเข้ามาเล่นนะเพราะฉะนั้นคนไทยจะได้มันในรูปแบบภาษาไทยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคำแปลนะครับคำพูดต่างๆนะครับมันเต็มที่แน่นอนครับผม สำหรับในส่วนของอาชีพนะครับตอนนี้ก็มีการอัปเดตเข้ามาจากเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับแต่ว่าในของส่วนของประเทศไทยนะครับในการเปิด Closed Beta ของเรานะครับจะมีสี่อาชีพด้วยกันนะครับอย่างที่เห็นด้านหน้านะจะมี Wizard นะครับเป็นฐานแห่งความรู้นะครับเมื่อกี้เราเล่นกันไปแล้วนะครับก็ตอบคำถามกันไปนะครับ Ranger นะครับก็เป็น Slider ที่เราเล่นกันเมื่อกี้นะครับเป็นอาชีพที่เป็นถือดาบคู่นะครับเป็นถือหน้าไม้นะครับแล้วก็ Warrior นะครับฐาน Slider ของเราที่เล่นเมื่อกี้นี้นะครับเป็นในส่วนของสามารถที่จะถืออาวุธเป็นค้อนนะครับหรือว่าดาบใหญ่ขอโทษครับขวานนะครับแล้วก็ดาบใหญ่ นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ Priest นะครับที่สามารถถือได้สองอาวุธเช่นเดียวกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยครับผม นะครับแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็น Warrior นะครับพลังโจมตีโดดเด่นนะครับเปลี่ยนได้สองอาวุธนะครับสามารถใช้ขวานนะครับแล้วก็ใช้ดาบใหญ่ได้ด้วยครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ นะครับการโจมตีส่วนใหญ่จะเป็นท่าหมู่นะครับและเกมนี้จะเป็น Area Control นะครับสามารถโจมตีศัตรูได้โดยที่ไม่ต้องล็อกเป้านะครับเพราะฉะนั้นสามารถลากศัตรูเป็นจำนวนมากๆนะครับเข้ามาโจมตีพร้อมกันได้ทีเดียวนะครับผม แล้วก็อาชีพต่อไปนะครับ Wizard ของเรานั่นเองนะครับอ่ะไปต่อกันที่คลิปเลยครับ แน่นอนว่า Wizard นะครับก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มีการโจมตีแบบ เอ โอ อี เยอะนะครับและแน่นอนในเมื่อมันเป็นการโจมตีแบบ Area Control เนี่ยสามารถที่จะสร้างความได้เปรียบกับการโจมตีด้วยระยะนะครับแล้วก็มี skill teleport นะครับ teleport หนีศัตรูได้ครับ อ่าสวัสดีครับคล่องแคล่วครับอีกอันอีกอาวุธหนึ่งของมันจะเป็นเครื่องดนตรีนะครับซึ่งเครื่องดนตรีนี้สามารถที่จะแจก buff อะไรต่างๆให้เพื่อนได้ด้วยครับเพราะฉะนั้น Wizard จะรับบทบาทสองหน้าที่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อาชีพ Ranger นะครับอีกหนึ่งอาชีพ damage ของเกมนี้นะครับไปดูกันเลยครับ อ่าครับ แน่นอนครับอาชีพดาบคู่นี่เป็นอะไรที่ครับคนไทยฮิตมาก ครับโจมตีว่องไวครับหลบเก่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถือปืนนะครับถือหน้าไม้นะครับนี่ครับยิง missile ออกมาโอ้โห skill คือจะเป็นอะไรที่อีกอีกแบบหนึ่งของการโจมตีของเกมเลยนะครับ และยิ่งเพิ่มการโจมตีแบบไม่ล็อก target แบบนี้นะสามารถที่จะโจมตีเป็นกลุ่มเป็นหมู่ได้เหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งบทบาทของ priest ผู้รักษาของเรานะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะไม่ได้มาแค่จะเป็นตัว sup อย่างเดียวแล้วนะครับสามารถที่จะใส่สนับมือนะครับอ่ะไปดูครับ สามารถที่จะใส่สนับมือนะครับมา ช่วยต่อสู้โจมตีได้นะครับ อันนี้จะถือค้อนใหญ่ครับถ้าใครชอบแนวสายอาวุธใหญ่ๆครับเนี่ยเป็น knuckle นะ ครับ critical ไม่ได้ไม่ได้แพ้อาชีพอื่นเลยนะเพราะสามารถ up status ทางสาย critical ได้นะครับเพราะนั้นเล่นไม่เล่นมันไม่แพ้พวก assassin อะไรพวกนี้เลยทีเดียวครับ นี่ก็เป็นอีกจุดเด่นของตัวอาชีพนะครับแล้วก็ในส่วนของการ up status ต่างๆนะครับก็ port มาจากเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าหนึ่งตัวละครนะครับสมัยนี้เนี่ยการเล่นแบบโซโล่เดี่ยวจะมีเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เกมนี้เนี่ยจะถูกทำมาแปลกนิดนึงนะครับหนึ่งตัวละครนะครับสามารถที่จะอัพได้สอง status เลยทีเดียวงงไหมครับสอง status สอง status ที่ว่าคืออย่างเช่นปกติเนี่ยเวลาเราเล่น priest พระนี่จะเป็นอะไรที่แบบว่า คาใจตัวเองมากเพราะว่าเฮ้ยถ้าเล่นสาย support ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีทางกลับมาเล่นสายบู๊ได้อีกเลยใช่ไหมใช่ไหมถ้าเล่น priest อ่ะถ้าเล่นสายบู๊เนี่ยมันก็จะฮิวไม่แรงอีกแล้วไม่มีทางฮิวแรงได้เลยนะแต่ว่าเกมนี้นะครับสามารถอัพ status ได้สองรูปแบบ นะครับ status เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองหน้านะครับสามารถที่จะปรับไปเป็นอ่าอย่างเช่นถ้าเล่น priest เนี่ยสามารถที่จะไปเล่นสาย support อัพ INT เต็มหรือว่าจะไปได้เป็นสาย strength นะครับเล่นเปลี่ยนสนับมือมาแล้วก็โจมตีได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นหนึ่งตัวละครเนี่ยสามารถเพิ่มความหลากหลายในตัวการเล่นได้อีกนะครับก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่แปลกขึ้นมาครับผม นะครับไปต่อได้เลยครับอันนี้ ครับอย่างที่เห็นนะครับมันก็จะเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยน status นะครับตัวอาวุธนะครับ ใช้ดาบแล้วก็เปลี่ยนเป็นขวานนะครับนะอันนี้เมื่อกี้ใช้ขวานหมุนอยู่แล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบนะครับ สลับกันนะครับอันนี้เป็นขวานนะครับ status นะครับเนี่ยครับที่เล่นสาย cri damage มาไม่พอใจสลับเป็นสาย cri นะครับก็คือสมมติว่าถ้าเราไม่มี buff ในในปาร์ตี้นะครับเวลามีพระเพิ่ม cri อะไรเงี้ยถ้าไม่มีปุ๊บ อยากให้ cri ติดบ่อยๆเราก็เปลี่ยน status มาอัพเป็นสาย critical เองเลย นะครับเป็นความเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับและแน่นอนนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวเกมนะครับสามารถสร้าง combo ต่อเนื่องได้ด้วยนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า combo นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นพวกสาวกแนว arcade แนวจอยเกมแนวตู้นะครับรับรองว่าได้มันต่อเนื่องกับ combo ต่างๆครับผม เดี๋ยวไปดูครับ ครับและแน่นอนนะครับยังสามารถเซตจอยได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นจอยครับตัวปุ่ม skill ต่างๆจะเปลี่ยนไปนะครับ ครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างของการใช้จอยครับ
อะไรวะ
ครับถ้าเล่นคีย์บอร์ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นหน้าตาแล้วผมจะเป็นลม
คุณเบื่อการบังคับเกม เอ็ม เอ็ม โอ ในระบบคีย์บอร์ดไหม นี่ไง นวัตกรรมใหม่ระบบจอยสติ๊ก
คือคือคือจะบอกว่าเกมนี้มันกลิ้งหลบได้ โอเคนะครับแน่นอนว่าเราจะมีในส่วนของจอยสติ๊กนะครับที่สามารถเอามาเล่นกับเกมนี้ได้เต็มรูปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับขอไฟหน่อยครับโอ้โหเดี๋ยวไม่ชัดครับ นะครับแน่นอนนะครับในส่วนของจอยนะครับเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับอ่าเราจะมีในส่วนของบาร์ข้างล่างนะครับถ้าเราเสียบจอยเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัว control ต่างๆมันจะกลายเป็นจอยสติ๊กเต็มรูปแบบทีเดียวนะครับสามารถที่ใช้ปุ่มด้านบนนะครับอ่าปกติเล่นเกมบางเกมจะไม่ support เท่าไหร่แต่ว่า Dragon Slayer นะครับสามารถที่จะเซตปุ่มได้ทุกปุ่มเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นความมันอรรถรสแบบจอยสติ๊กนะครับใครที่ชอบแนว arcade หรือว่ากลุ่มไหนที่เล่นประเภท พี เอส สี่ Xbox นะครับสามารถที่จะผันกลับมาเล่นในส่วนของ พี ซี ได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นจุดเด่นตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราแนะนำเลยทีเดียวครับสำหรับ Dragon Slayer นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หมีนะครับ <laughs> ให้เครดิตขอเสียงตบมือเลยครับโอ้โหยกหลัง เขากลัวจะไม่สื่อสารว่าเล่นจอยมันมันขนาดไหนอะ โอเคครับและแน่นอนนะครับสำหรับเกมในส่วนของ Legend นะครับจะต้องมี partner สำคัญนะครับและแน่นอนเอ่อเราจะมีในส่วนของกระต่ายนะครับหนึ่งตัวนะครับเป็น partner ให้เมื่อสร้างตัวละครนะครับจุดเด่นของกระต่ายตัวนี้นะครับสามารถที่จะ up status ของมันนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัว job อาชีพของมันได้เพราะฉะนั้นจุดเด่นก็คืออย่างเช่นถ้าเราเล่น Warrior นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวกระต่ายเป็น subclass เป็น Cleric หรือว่าตัว Priest ของเราได้นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเราเล่นสาย support อยู่แล้วนะครับเราให้กระต่ายไปเป็น Assassin เป็นในส่วนของ Warrior เป็นอะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอาชีพครับในส่วนของกระต่ายเนี่ยน่าอิจฉากว่าของ อาชีพอื่นเยอะครับมีแปดอาชีพด้วยกันนะครับหรือเราเรียกกันในชื่อบูบูรินั่นเอง นะครับ <laughs> กระต่ายขี้เก้าพันนะอย่าดูถูกนะครับนะครับเป็น Axe Fighter นะครับอ๋อเดี๋ยวตัวมันเล็กมาก นะครับ Warlock Raider นะครับ นี่เป็นเคกี้ครับเป็นสายพระนะครับพระบูครับนะถือค้อน คือตัวมันเล็กไปหน่อยนะ แต่มันก็พยายามตีให้แรงที่สุดนะ Magic Player นะครับ นะครับ Martial Arts ครับ ครับโดนลุมยังเฉยๆครับอ๋อ น่ารักครับน่ารักอันนี้เราพยายามถ่ายแบบง่ายๆให้ดูนะจะได้รู้ว่ามันโจมตีได้เต็มรูปแบบกันนะครับโอ้โห swordman ครับมาเต็มโอ้โห acting เยอะกว่าตัวอื่น อ่านี่มาแบบ warlock นะครับหรือว่าสาย wizard นั่นเองนะครับอ๋อสายนี้น่าจะมีคนสนใจเยอะนะครับ อ่านี่ครับอ๋อกดเปลี่ยนอาชีพชุบมาครับอ๋อเป็น warrior ครับ หล่อครับกระโดดเปลี่ยนชุบอ๋อเป็นตัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเลี้ยงกระต่ายตัวหนึ่งแต่ว่ากระต่ายจะสามารถเปลี่ยนรูปร่างไปตาม job อาชีพแล้วก็ของที่ใส่นะครับก็เป็นจุดเด่นน่ารักน่ารักสบายๆสำหรับใครที่เป็นสายโซโล่นะครับแล้วก็หาเพื่อนเล่นนะครับแล้วก็จุดเด่นสุดท้ายของเรานะครับ ในส่วนของเกมแนวล่าสัตว์เนี่ยก็ต้องมีการจับสัตว์นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะจับ monster ทุกตัวในเกมนั่นเองนะครับมาเป็นสัตว์ขี่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเกมไหนเราจะมีอารมณ์แบบประมาณว่าเฮ้ยโอ้โหตัวนี้แม่ง ทำไมมีแต่ม้ามีแต่สิงห์ให้ขี่แต่ว่าทำไมจับตัวนั้นตัวนี้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าชอบตัวไหนในเกมเราสามารถที่จะเลือกจับได้หมดเลยครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูว่ามีตัวน่ารักน่ารักไหมครับ นะครับก็หลากหลายนะครับ monster นะครับขี่ได้หลากหลายมากนะครับแต่ละตัว มีทั้งมังกรนะครับแกะนะครับ นะครับจะเป็นไข่แบบนี้นะครับอ๋อแล้วก็จับไข่กลับมานะครับแล้วเราก็จะได้มันมาเป็นพวกของเรานั่นเองนะครับนี่ครับหลากหลายมากครับ นะครับและนี่ก็คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเป็น Exclusive นะครับสำหรับ ทุกๆคนที่มาร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับสำหรับผู้เล่นทางบ้านเรายังไม่ได้บอกนะครับ เราจะให้สัตว์ขี่นะครับถาวรตัวหนึ่งในช่วง Open Beta ครับผมว่านะทุกคนเดี๋ยวจด ไอ ดี ไว้รับไปเลยครับผม สื่อพี่ๆสื่อมวลชนก็ได้นะครับขอ ไอ ดี นะอันนี้เพิ่งมาบอกนะครับในงานนะครับเพราะฉะนั้นใครอยู่ในงานวันนี้ได้สัตว์ขี่ถาวรไปหนึ่งตัวนะครับแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของ Close Beta นะครับเราจะอ่า Close Beta กันในวันที่ สาม มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ Open Beta เต็ม สิบสอง มีนาคมนะครับเต็มรูปแบบครับสำหรับ Dragon Slayer นั่นเอง นะครับขอลงเหล่าฮันเตอร์นะครับสามมีนาคมนี้เจอกันครับผม